สวัสดีค่ะนี่ผมชอบพายทองคำนะคะ
สวัสดีครับ พบกับเราในช่องพลายทองคำนะครับ วันนี้มาอาบน้ำให้พลายทองคำเสร็จเดินมาเจอแม่ฟ้าใสอยู่ข้างทางครับ ทองอยากถูต้นไม้อีกครับ ก็เลย ให้ทองถูครับอ่ะถือที่พ่อจะเอาสายยางฉีดใส่สักหน่อย แฉะวะ
เฉะอะไรเฉะ
แฉะตรงนี้แล้ว
เฉะทอง
อืม
เฉะช้างเขานั่นแหละ
ยืมน้ำสักหน่อยเด้อจะได้ ยืมลำต้องใส่กันบ่ รู้ไหมล่างชูก็อยากทูได้บาทนี่
ก็ได้กินแล้วเนาะจะทูทำไม
ได้กินแล้วไม่ถูครับไอ้ทองเอ้ย ที่ทำท่าคือแท้เดิน
เรื่องกินคือเรื่องใหญ่สำหรับเรา
เดินเดินเดินถูไป ถูไหม ถูถู ถูเดินถอยเดินถอยละ เดินล่างมวยสิไหม นี่ ถอย ไปยังไม่สบายดิ โอ้ได้หลายปะ ว่าจะไปน้ำยุ่มคืนว่าโอ้ยท่านพระท่านได้กินผักฮะ เออได้ละอื่นแล้วบ่ นี่ พอแล้วมันไม่ถูแล้ว ดูครับไอ้ทองครับทีแรกริ้วมาจะถูต้นไม้ไม่เจอต้นสับปะรดไม่ได้กินแล้วไม่ถูเลยครับ น้องฟ้าใสชอบมากครับนี่ดูครับ รอเคลียร์ รอเซาะ ไปดูคุณลูกครับ เฮ้ยมาทำไมอีก ดูน้องอมบุญครับอ้วนตุลุติลิโอ กินทั้งคืนเลยบ่นี่ทำไมท้องป่องเหมือนลูกโป่งเลย ด้วยทองมาทำไมทองฮะ ถอย โอ้ยนี่นี่ มันเดินหาแต่ของกินจริงๆตัวนี้ตายแล้วครับถอย อืม มาให้เล่นกับสาวไม่เล่นเลยครับดิ ดูครับจะเดินหาแต่ของจะดูดูฟ้าใสครับดูฟ้าใสครับประท้วงแล้วครับนี่ ทวงทองคำเดินหนีไปทวงแล้ว จับดึงไปเลย จับดึงไปเลยถอยทองถอย ไปลูกถอย ดูครับไม่เรื่องเรื่องสาวๆนี่ทองบอกพักไว้ก่อนครับ ขอกินก่อนครับ เรื่องกินต้องเรื่องใหญ่ครับ ดูครับโอ้โหดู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  อ้าวอ้าวอ้าวแล้วจะไปไหนนั่นดูครับดูครับ ดูครับ ดูครับดูครับอ่ะ เฮ้ยฟ้าใสชนต้นไม้เลยครับดูเฮ้ยขนายหักแน่ๆพออุดได้งาขนายกระเด็นแน่ๆครับวันนี้ ฟ้าใสนี่ กำลังคลั่งไคล้ครับดูครับทอง ทองชอบไหมครับ เหมือนพ่อกับลูกเลยครับความสูงต่างกันมากพอสมควรครับ อืม เออ เออดูครับความ เออดูครับดูครับฮะอันนี้จะเดินหนีอย่างเดียวครับจะไปไหนครับนี่ ไปไหนครับคุณจะไปไหนถอย ไปหาอุ้มบุญเลยครับ อ้าวมาหาน้องอุ้มบุญทีนึงครับ หาแม่แล้วมาหาลูกทีนึงครับ อ้าวมา จีน่าจีน่ามามา มา อ้าว ถอย นางไปเอาต้นสับปะรดเข้ามาสักต้น เออ อ้าว มาเจอควานเอ็มอยู่นี่อีกโอ้มันนั่งเงียบๆไม่พูดไม่จาเลยครับดิ
มาถ่ายคลิปครับ
มาถ่ายคลิปอะไรครับ
ผมบุญครับ
โอ้ ตอนนี้เขาเป็นสายดังครับ
ไม่ดังนะครับ
เฮ้ย ฮะ เอากวดรถไม่เห็นยังดอก เออเห็นรถมันไม่เห็นยังดอก <laughs> เอา เอ๊บ แบ่งจะแบ่งลูกกินหรือเปล่าครับขอดูครับทองโอ้บุญดึงกระชากมาเลยครับนี่เจอบุญกระชากมาเลยครับต้นหนึ่งทองนี่ให้ลูก ปะ เออไม่เห็นยังดอก ดูครับอุ้มบุญหอบนี้เลยครับ บุญหอบนี้เลยครับ ไม่ให้ทองคำแย่งไอ้นี่จะแย่งลูกกินเลยไม่สนใจ โอ้โห ฮะ เอาวะ อืม ดูครับน้องบุญหอบมากินขนาดท้องป่องวันนี้ครับยังกินได้ครับโอ้ สายกินเหมือนกันครับอุ้มบุญนี่ใช่ไหมครับ อุ้มบุญสายกินเหมือนกันครับ กินจนอ้วนตุปุติปิโอ้โหดูคุณแม่ประท้วงอยู่ทางนู้นครับ เตะซ้ายเตะขวาแล้วครับดู ดูแล้วครับ เตะซ้าย เอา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 แล้วเอาแล้ว เห็นไหมครับ ประท้วงแล้วครับประท้วงแล้วทองคำเดินหนีมาประท้วงเลย ติดสาวครับอยากมาหาลูกด้วยอยากมาหาผู้บ่าวด้วยครับนี่ เออ ผู้บ่าวของเราเอ้มา จะไปแย่งลูกกินอีกแล้วครับนี่ทองนี่ไม่ได้มานี่นี่ปะ เกยเกยเกย อ้าวบุญกินลูกกิน ทองมันจะแย่งกินอย่างเดียวครับทองนี่เรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่ครับ
สวัสดีค่ะ เรา
ดูดูควานของเราครับ ยืนกลางร่มไม่พูดไม่จาเลยทีนี้
มาหาน้องอุ้มบุญ
ตอนแรกคือเจ้าไปหาป่าไทยอยู่พาไปมาไปหาอุบลเฉย
<laughs>
กินหยาดีขนาดเลยค่ะ
เรามาดูคนดังครับนั่งกินขนม <laughs> โอ้โห
กินหยาดีขนาด
หิวข้าวพี่หิวข้าว
เอาหิวข้าวแต่เช้าจังครับ เมื่อคืนไม่ได้กินเลยครับ
เช้าอะไร กี่โมงครับยังไม่ได้กินครับ
แต่เมื่อคืนนะ
ครับ
ทำอะไรอยู่ไม่กินข้าวครับ
มากินข้าวกลางคืนครับ
ไม่กินข้าวกลางคืนโอ้โห
ไม่ใช่หลายวันแล้ว
เป็นเดินเดินสายปฏิบัติธรรมด้วยครับไม่กินข้าวกลางคืนนะครับนี่
เราฉัน
ควานเอ็ม
ข้าวแค่เวลาเดียวธรรมยุทธครับ
ค่ะแม่ฟ้าใส แม่ฟ้าใสรู้สึกว่าที่
ธรรมยุทธ์ โอ
หวงน้องอุ้ม้บุญแล้ว
สุดยอด <laughs> สายธรรมยุทธ์นี่ครับ สายธรรมยุทธ์หรือสายธรรมไม่หยุดครับนี่
ใช่ธรรมยุทธครับ
อ๋อธรรมยุทธ์ดีครับอย่าว่าสายธรรมไม่หยุดนะถ้าทำไม่หยุดนี่
เอ้ยน้องกระเป๋าทำไมอ่ะ
ถ้าทำไม่หยุดนี่ยุ่งเลยนะครับ
เฮ้ยน้องก็มาด้วย
<laughs> โอ้ ดูครับชุดแดงของเราครับยืนกลางร่มอย่าง
แม่ไปเรียนอะไรจะเด็กแรงฤทธิ์
สบายใจครับ
อ๋อ ตอนนี้ไปแล้วใช่ปะ
ไหนชุดแดง
นี่ครับชุดแดงครับชุดชุดรัก <laughs> ชุดชอบชุดรักนี่ชุดกางเกงของพี่สาวเขาครับตอนนี้แต่พี่สาวไม่มา
โอ้สายชุดแดง
ลูกสาวเลยน้องสาวเลยยึด <laughs> น้องสาวเลยยึดเลยครับนี่ <laughs> ดูไอ้ทองกับน้องอุ้มบุญครับดูน้องอุ้มบุญถูแล้วครับดู <laughs> เอาแล้วน้องอุ้มบุญถูแล้วคุณแม่ทวงอยู่ทางนู้นครับนู่นไกลๆนู่น <laughs> เอานั่นเห็นไหมครับ
คุณแม่คุณแม่โมโหแล้วคุณ เบิ่งเบิ่งอาการคุณค่ะแม่ฟ้าใส
<laughs> ป่าสายเตะซ้ายเตะขวาเลยครับดิน
หวงผู้เบาบ่หวงผู้เบาผู้เบามาหามา
ห่วงผู้บ่าวครับอืม
โอ้ยให้กินดิ
หาลูก
เห็นไหมครับดุน
ผู้เบามาหาลูกเลยหวงผู้เบา
ห่วงผู้บ่าวครับเตะเห็นไหมเตะดินกระจายเลยครับ <laughs> ฟ้าใสห่วงแรงครับไอ้ทองเองเหน็บเต็มแล้วให้ลูกกินหน่อยวะโอ้ยนี่ ห่วงกินคนเดียวเลยครับนี่ไม่รู้จักลูกรู้จักเต้าเลย อยากว่าอะไรช้างครับ ขนาดคุณแม่ช้างยังไม่ไม่แบ่งลูกกินนะครับ ช้างจะห่วงกินทุกๆเชือกครับ นู่นดูแล้วไปถูแล้วไปถูแล้วอ่า
สวัสดีค่ะ
อืม ถูแล้วครับนู่นมุดเข้าไปใต้ท้อง <laughs> น้องบุญมุดไปใต้ท้อง <laughs> น้องบุญมุดไปใต้ท้องทองคำแล้วนะครับ
ก็ ทางช่องเลยมาหาน้องอุ้มบุญ
อืม สุดยอดเอาเราไปดูอาการของคุณแม่ดีกว่าครับ
เบิ่งค่ะเบิ่งอาการเบิ่งอาการแม่ฟ้าใส
ไปดูอาการของคุณแม่ครับเป็นอะไรครับนี่คุณแม่ฟ้าใสครับ <laughs> นางก็แม่เปลงเราทิ้งไว้อย่างนี้เดี๋ยวลืมเลย
เบาแล้วเพิ่นเริ่มออกอาการแล้วค่ะ
ดูครับคุณแม่ออกอาการอะไรครับออกอาการห่วงผู้บ่าวหรือว่าออกอาการห่วงคุณลูกครับนี่ อ้าวไม่ไม่เอาแล้วครับเต้นแล้วเต้นโชว์แล้ว ดึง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 เอาเต้นลูกฟ้าใสเต้นดึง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 เอาเต้น
แต่ไอ้คนใกล้ๆสิเป็นอาการจังซั่นล่ะคันคนอยู่ไกลๆ
เฮ้ย ดึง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 เฮียดึงดึงอ่าเต้นแล้วครับดึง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 อ่าเต้นแล้วเต้นแล้วเต้นไปครับเต้น เต้นเลยครับเต้นเลย ครับทองคำของเรากับน้องอุ้มบุญก็แย่งกันกินอยู่ <laughs> สายกินก็กินอย่างเดียวครับ สายเต้นก็เต้นกันไปครับเรา เอากลัวน้องบุญแย่งครับหนีครับ ทองคำครับ น่ารักมากครับน้องบุญครับ
ว่าการว่าการ คุณก็คุณ
ดูครับ เตะซ้ายโอ้เตะทางขาหน้าเตะทางขาหลังเลยครับนี่เป็นอะไรครับ ฟ้าใสตกมันหรือเปล่าครับ ฟ้าใสตกมันหรือเปล่าครับ เฮ้ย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 ดูครับดูครับอ่าพอเรามาใกล้ไม่มีอาการครับแบบโยกเต้นใส่ครับ ดึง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 อ่าเต้นเลยครับอ่าเตะ ฮึบ เตะไปครับเฮ้ยเฮ้ยลื่นครับลื่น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  เฮ้ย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 มาแล้วครับมา น้องฟ้าใสเอาจริงครับน้องฟ้าใสเอาจริงหูกลางใส่เลยเอ้ยดูครับนู่นโอ้โห
การแห้งค่ะ
สงสัยจะห่วงคุณลูกหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับดูครับ ว่าจะห่วงคุณห่วงผู้บ่าวก็ไม่รู้ครับ โอ้ดูน้อง น้องบุญครับทักทายคุณพ่อครับ ไม่ได้เจอนานครับ น้องบุญบอกไม่ได้เจอนานเลยไปอยู่ที่ไหนมา อ้าวอ้าวอ้าวน้องบุญจะทำอะไรครับจะกินนมหรือเปล่าครับเดี๋ยว น้องบุญจะกินนมคุณพ่อครับ <laughs> อุ้มบุญจะกินนมน้องคุณพ่อคุณพ่อครับ ไม่มีนมให้กินครับอุ้มบุญครับ โอ้ฟ้าใสฟ้าใสเป็นอะไรครับ อันนี้ ต้องต้องไปสัมภาษณ์พ่ออุ๊ดครับว่าฟ้าใสเป็นอะไรครับนี่ ดูครับนุ่น
เห็นผู้เบา
ห่วงผู้บ่าวกับห่วงลูกครับ โอ้
ย่านลูกย่าน
<laughs> เขาไม่ทำอะไรลูกหรอกครับฟ้าใสครับไม่ต้องห่วงครับ เอ้ยดูไอ้ทองครับน้องอุ้มบุญจะถูหน่อยไม่ได้ครับถอยหนีเลยครับ อืม ยอดมากครับ เฮ้ยดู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 จะวิ่งใส่รถเขาหรือเปล่าครับนั่นนั่นนั่นว่าแล้วว่าแล้วฟ้าใส เอาแล้วครับนั่นเอาแล้วครับ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับกับช่องของเรานะครับช่องพลายทองคำทองมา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  ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม
ว่าลูกลูกแค่นั้น
เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับก่อนจากกันก็ขอให้ทุกท่านทุกคนที่รับชมในช่องของเราจงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนนะครับ รักทองคำน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆ ฝากทองคำไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ สวัสดีครับ